บางทีห้างร้านต่างๆเนี่ยต้องมาดูด้วยว่าคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจซื้อของขวัญเป็นใครค่ะ
อ่า
อาจารย์
คุณหมอบอกว่าทำยังไงเราจะหาเจอคนที่อยากจะให้ของขวัญ ผมก็มีประสบการณ์ของนักธุรกิจบอกว่ามีร้านทอง คุณหมอ ร้านทองเนี่ยเขาก็จะมีการให้ของขวัญลูกค้าด้วยบ้างเหมือนกัน แม้ปีใหม่และตรุษจีนด้วยนะคุณหมอ เขาก็มีการให้ของที่เป็นของของ Giffarine เนี่ยตอบแทนลูกค้าที่ที่มาซื้อทอง ทำยังไงเราจะมันก็เป็นสายสัมพันธ์ระหว่างเราที่ไปรู้จักกับเจ้าของร้านขายทองก็มีเหมือนกัน อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างง่าย
แต่คนของพวกเราควรจะเก่งอะนะหมอถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราไปไหนทุกคนที่เราเจอเนี่ยก็มีโอกาสเป็นผู้มุ่งหวังทั้งนั้นเราไปทานอาหารในร้านไหนบ่อยๆเราไปทานกาแฟที่ไหนบ่อยๆนะคะเราไปใช้ต้องเรียกว่าไปใช้บริการของที่ไหนบ่อยๆท่านก็ต้องไม่ลืมที่จะสร้างความคุ้นเคยหรือความรู้จักมักคุ้นและการซื้อสินค้าปีใหม่ของกิฟฟารีนมีอะไรกลับมามากกว่าซื้อตามห้างร้านหลายข้อเลยใช่ไหมคะใช่ไหมคะอันนี้เรื่องของพีวงพีวีหมอไม่พูดละทุกท่านก็ต้องพูดเป็นอยู่แล้วแต่ปัญหาคือหนึ่งจะหาเจอได้อย่างไรว่าเขาเป็นใครข้อที่สองถ้าหาเจอห้างร้านแล้วท่านต้องรู้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยใครเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจในการเลือกซื้อค่ะ
ๆครับ ครับ อืม
จะเป็นเจ้าของจริงๆหรือเป็นฝ่ายจัดซื้อ
ครับ
ใช่ไหมบางบางบางกิจการใหญ่มากๆเนี่ยเจ้าของเขาไม่เป็นคนไปหาของขวัญหรอกค่ะแต่เขาให้ฝ่ายจัดซื้อเป็นคนไปหาของขวัญท่านก็ต้องไปดูว่าท่านจะไปหาฝ่ายจัดซื้อตรงไหนบ้างถ้าเจอผู้ใหญ่หรือเจอคนที่รู้ว่าตัวเองต้องมีโอกาสให้คนหรือมีโอกาสให้ของตอบแทนคนที่เอาของมาฝากท่านก็มีโอกาสที่จะเริ่มได้ทีนี้หมอทำงานมาตั้งแต่ต้นปีนะคะหมอจะบอกว่าหมอเลือกของขวัญเอาไว้เนี่ยหลายราคาเพราะหมอรู้ว่าคนมีหลายกำลังซื้อค่ะอาจารย์เอก
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งที่กิฟฟารีนมองให้โดดเด่นและแตกต่างก็คือข้อแรกคือเราจะทำของให้สวยที่สุดในราคาที่ไม่แพงนะคะทำของให้สวยที่สุดในราคาที่ไม่แพงแคตตาล็อกปีใหม่เนี่ยนะคะหน้าปกจะเป็นรูปต้นคริสต์มาส
อย่างที่เห็นนะครับ
นี่คือต้นจริงนะคะต้นคริสต์มาสอันนี้เนี่ยจะไปปรากฏอยู่ทุกๆศูนย์ธุรกิจรวมทั้งของที่แต่งศูนย์ด้วยแต่งต้นคริสต์มาสด้วยขอความกรุณาอย่าเพิ่งแกะมันออกไปนะคะปล่อยให้มันสวยอยู่นานๆที่ศูนย์นั่นแหละนะคะแล้วต้นคริสต์มาสของเราเนี่ยจะมีความแวววาวค่ะไม่เหมือนต้นคริสต์มาสเดิมๆนะคะเพราะฉะนั้นเราถ่ายให้รู้ว่าท่านจะพบบรรยากาศนี้ได้ที่ศูนย์ธุรกิจทุกศูนย์ของกิฟฟารีนนะคะแล้วก็สิ่งที่จะเป็นความโดดเด่นก็คือกระเช้าปีใหม่นะคะซึ่งตอนนี้ปีนี้จะมีให้เลือกทั้งสองสีเลยค่ะอาจารย์เอกและหลายไซส์เพราะเรารู้ว่าบางทีเจ้าของห้างร้านเขาจะบอกมาเลยว่างบเท่านั้นงบเท่านี้งบกระเช้าละพันกระเช้าละพันห้ากระเช้าละสองพันกระเช้าละสองพันห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีขนาดของตะกร้าให้เลือกทั้งตะกร้าสีน้ำตาลอันนี้ออกออกแนวแนวโทนคลาสสิกค่ะนะคะคลาสสิกก็คือตะกร้าสีน้ำตาลมีลูกไม้นะคะแต่สิ่งที่เด่นก็คือเราจะมีโบให้ฟรีนะคะโบเนี่ยจะเป็นโบที่ซ้อนกันสองชั้นอีกอันคือกระเช้าสีสีขาวกระเช้าสีขาวนี่ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรสะอาดสะอาดตานะคะ
ครับ ครับ ใช่
โบไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะเห็นโบไหม โบเนี่ยเป็นโบที่ไม่มีใครมีนะคะ มันเป็นโบผ้าตาตา ซึ่งสวยมาก แล้วหมอจะบอกว่าในเซ็นทรัลเขาขายเนี่ยหลาละสองร้อยนะคะ หลาละร้อยสองร้อยเลยนะคะ เราจะให้โบเนี่ยซ้อนกันเนี่ยสองชั้นนะคะ มีโบผ้าโปร่งกับโบผ้ามันจะคู่ไปกับตะกร้าเลยค่ะ ซื้อตะกร้าแถมโบไปเลยนะคะ ส่วนท่านจะจัดอะไรอยู่ในตะกร้าเนี่ยเป็นเรื่องของท่าน แต่หมออยากให้ท่านเนี่ยทำงานวันนี้ด้วยการเริ่มต้นทำงานแล้วถ้าเมื่อไหร่มีการสั่งจองให้รีบสั่งจองที่ศูนย์ธุรกิจที่ดูแลท่านอยู่นะคะ ก็อันนี้เป็นกระเช้าไซส์ใหญ่ค่ะอาจารย์เอดนะคะ
ครับ
เราใส่อะไรในกระเช้าบ้าง
อืม ก็หลากหลาย เรา เราทำให้คนที่รับเนี่ยได้มีโอกาสที่จะกระจายความสุขไปยังคนอื่นด้วยนะฮะ เรียกว่าใช้ได้กันทั้งครอบครัว หรือใช้ได้ใน ในบุคคลที่เขามีความชอบ แต่ส่วนใหญ่เอาเป็นสินค้ากลางๆที่ค่อนข้างจะสบายใจนะ เพราะฉะนั้นของกิน ของทา ของดูแลสุขภาพ ของอร่อย นี่ก็คือชนิดที่เราเลือกนำมาจัดกระเช้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเราก็คงคาดหวังใช่ไหมคะว่าคนที่ได้รับกระเช้าไปหรือคนที่ให้กระเช้าเนี่ยเขาก็อาจจะกลับมาซื้อสินค้าพวกนี้กับเราในอนาคตด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักธุรกิจ Giffarine ต้องไม่ลืมหยอดโอกาสของท่านลงไปที่ใต้ตะกร้าด้วยนะ
อืม
เข้าใจที่หมอบอกไหมคะ โอกาสของท่านคืออะไรคะ นามบัตรใบสั่งซื้อหรือแม้กระทั่งไอ้แคตตาล็อกของขวัญปีใหม่นี่แหละนะคะ
ครับ
หลายคนก็ซื้อเพราะว่าตอนนี้เราไม่แพงนะ
ครับ
มีอยู่นะคะ ใส่ไปใต้ตะกร้าค่ะ เพราะว่าคนที่ได้รับตะกร้าประมาณวันที่สิบห้าหรือยี่สิบธันวาเนี่ย เห็นใต้ตะกร้ายังนึกออกว่าฉันยังไม่ได้ซื้ออะไรให้คนตั้งหลายอย่าง อยากกันนั้นเลยมีทั้งนามบัตร มีทั้งไอ้นี่ก็สามารถติดต่อคุณคนนี้มา ฉันอยากได้ไอ้นั่น ฉันอยากได้ไอ้นี่ฉันอยากได้ไอ้โน่นใช่ไหม
เหมือนเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องมองดูว่าคนเรารู้จักใครที่มีโอกาสที่ว่าเขาจะต้องเป็นคนให้ของขวัญคนอื่นด้วยข้อแรกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
และอันดับที่สองปีที่แล้วจะมีคนพูดบอกว่าให้กิฟฟารีนเนี่ยดี ไม่ค่อยซ้ำคนอื่นดี คือหมายความว่าเวลาเอาไปให้ใคร ถ้าคนอื่นเขาจะเห็นกระเช้าที่หน้าตาคล้ายๆกัน เพราะเนื่องจากเขาไปซื้อกันในห้างไงคุณหมอ เพราะฉะนั้นเวลาไปตั้ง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 มีใครเอามาให้ มันคล้ายกันไปหมด แต่ของของ Giffarine เนี่ยจะเป็นของที่สีสวย แล้วก็เป็นของที่บางทีเนี่ยไม่เหมือนของที่อื่นนะครับ และคนมักจะแกะกระเช้าของ Giffarine แล้วก็บริโภคเองในบ้านด้วย
ใช่ค่ะ
คน คนได้กระเช้า Giffarine เนี่ยมักจะแกะแล้วก็หวงของอะครับกิน
คืออย่างนี้ไงอาจารย์เอดคืออย่างนี้ไงอาจารย์เอด
ครับ
พี่อ่ะอาจารย์อย่างอย่างว่าอาจารย์เอดเป็นนักธุรกิจกิฟฟารีน
ครับ
มาหาหมอ
ครับ
นะคะ หมอเป็นคนที่ขอสั่งกระเช้าอาจารย์เอดจัดกระเช้าให้พี่หน่อยสามสิบกระเช้า
ครับ
ใช่ไหมเอางบ
ใช่
สองพัน นะ
อืม
เพราะฉะนั้นสามสิบกระเช้านี้อาจารย์เอดก็จัดให้หมอ
ครับ
แต่อาจารย์เอดจะไม่มีวันรู้จักสามสิบคนที่ได้กระเช้า
ใช่
ถูกไหมคะ แต่ถ้าอาจารย์เอดมองเห็นโอกาส อาจารย์เอดก็ใส่นามบัตรกับแคตตาล็อกไปใต้กระเช้า
ใช่
คนสามสิบคนนั้นได้กระเช้า เห็นของแล้วอยากได้ ก็ไม่รู้จะไปถามใคร เพราะว่าคนตัวหมอก็อาจจะไม่ใช่คนที่เป็นนักธุรกิจ แต่เป็นห้างร้านที่สนใจสั่งกระเช้าเท่านั้น แต่อันนี้ก็เปิดโอกาสทางธุรกิจนะ เช่นสนใจติดต่อสินค้าในนี้ ก็สามารถติดต่อนามบัตรนี้ได้ ท่านเข้าใจที่หมอบอกไหมคะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความโดดเด่นที่อาจารย์เอดพูดมาเนี่ยหมอขอยืนยันนะคะ ใครเคยไปทำสังฆทานด้วย Giffarine บ้างคะ
อ่า
ท่านเห็นอะไรต่างกับสังฆทานอื่นไหม เห็นว่าอะไรคะ
อ่า
<laughs> หมอไม่ได้พูดนะ
ครับ
นะคะ หมอรู้จะรู้แต่ว่า จริงๆแสดงว่าสินค้าของเราเนี่ยผู้บริโภคชื่นชอบจริงๆนะคะอาจารย์เอดนะคะ
ครับ ผมขอเราไปจัดงานเลี้ยงรุ่น ผมบอกคุณหมอเดี๋ยวเอ็ดขอของขวัญไปจับฉลาก สาม ชุด ถุงกระดาษสีขาวของ Giffarine นะฮะ สวยๆ แล้วก็เอาของใส่ มีมัฟฟิน มีบอดี้โลชั่น เอเดลไวส์นะ มี hand and nail cream แล้วก็มีกาแฟ แล้วก็มีเจลอาบน้ำ แล้วก็มียาสีฟัน โอ้ใส่ของไปหลายอย่าง ปรากฏว่าเป็นของที่มูลค่าจริงๆ ก็เป็นหลักพันนะคุณหมอ มันมีของขวัญจับฉลากแพงกว่านี้ แต่คุณหมอเชื่อไหมครับ ในงานเนี่ยเขาลุ้นว่าเขาจะเอาถุงนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพื่อนผมบอกว่าเนี่ยเมียชอบครับ เมียชอบ จะเอาไปฝากเมีย ก็ปรากฏว่าก็มีเพื่อนคนหนึ่งจับได้ จับได้ของ Giffarine เราเอาไปสามชุด เขาก็ขอบอกว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ขอแบ่งหน่อยเถอะ มีการขอแบ่งด้วยนะครับ เพื่อนผมต้องมาแกะโบ แล้วทุกๆคนก็มาหยิบกันคนละชิ้นสองชิ้น เพราะเนื่องจากว่าอยากจะได้จริงๆ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าแพ็กเกจก็สวย ของก็ได้ใช้ และที่สำคัญก็คือว่าท่านถือไปไม่มีใครไม่อยากได้นะครับ ยืนยันว่าไม่มีใครไม่อยากได้
หมอเนี่ยไปที่โรงพยาบาลไปตรวจร่างกายประจำปีก็มีพยาบาลที่ดูแลหมออยู่ ใจหมอเนี่ยหมอก็ไม่ได้อยากจะเหมือนกับว่าไปเหมือนกับให้เขาคิดว่าหมอกดดันให้เขาต้องมาใช้สินค้า
ครับ
นะคะ หมอก็ถามเขาว่าเออขนมแถวบ้านอร่อยอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวซื้อไปฝาก เขาตอบเลยว่าหมอไม่ต้องเลยนะ หมอเอาแป้งมาให้หนูก็แล้วกัน หนูชอบแป้งทาหน้าหนูชอบลิปสติก
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่เขาชอบกันนะคะ ท่านไม่ต้องกังวล และกระเช้าของเราเนี่ยจะเป็นกระเช้าที่สวยที่สุดในโลก เพราะว่านอกจากมันจะมีผ้าบุเป็นลูกไม้แล้วนะคะ ยังมีโบที่ให้ไว้กับกระเช้าด้วยนะคะ โบเนี่ยจะเป็นโบที่ผูกสองข้างท่านเห็นไหมคะ โบผ้าโบผ้าสวยๆที่เขาขายกันหลาละเป็นร้อยๆเนี่ยผูกสองข้างไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทวงโบจากน้องที่ศูนย์ด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นกระเช้าสำหรับถ้าจะมีสตางค์นิดนึงเนี่ยอันนี้จะเป็นต้องเรียกว่าเป็นเหล็กค่ะ แต่อันนี้สวยนะคะ สวยนะคะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้สวยค่ะ ท่านเห็นตะกร้าผ้าตะกร้าสีขาวไหมคะ
ข้างใน
โบของเขาก็จะเป็นโบสวยๆลายจุดนะคะ ซ้อนกันสองชั้นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นโบสองชั้นเช่นกันนะคะ เราจะมีโบที่เหมาะสมกับกระเช้าให้เลยนะคะ เลือกไว้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นความสวยงามเป็นพิเศษ
นี่
อันนี้
อันนี้แหละยอดนิยม
คุณขอมา ยอดนิยมนะคะ ที่ผ่านมาปีที่แล้วหมอไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเหล็ก และหลายคนก็บอกว่าทำไมสีมันดูเก่าๆนะคะ สรุปแล้วหมอก็ก็เรียกว่าไปหามาให้ตามความต้องการของทุกท่านนะคะ ก็จะบอกว่าโบอันนี้จะเป็นโบที่เรามีไว้ให้ท่านคู่กับกระเช้าเลยนะคะ ท่านสามารถเลือกให้ได้นะคะ อันนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นกล่องค่ะ กล่องนกยูงลำแพนนะคะ อันนี้ อันนี้สวยมากนะคะ
นี่นะครับ
ต้องเรียกว่าถ้า ถ้าซื้อกันในห้างนี่แพงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าท่านสามารถที่จะในกล่องไม่มีอะไร ท่านสามารถจะเลือกผลิตภัณฑ์ใส่กล่องได้เองนะคะ
คือ คือมันออกแนวยุโรปมากเลยทีเดียว
แต่มันดูไฮโซ มันแนวยุโรปมากเลยเพราะเมื่อวานหมอก็สะดุ้งเหมือนกัน
แนวยุโรปมาก
หมอเห็นของยุโรปมันออกมา
<laughs> มันเหมือนเหมือนยุโรป
เราจะโดนไหมเนี่ย
คุณหมอสั่งมาเยอะไหมฮะกล่องอันนี้
ก็เยอะอยู่ แต่หมอเผอิญไปเห็นแบรนด์ดังเขาเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้แต่หมอสั่งตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวต้องสองสวยไหมครับ สวยมากเลย
หมอไม่ได้ก๊อปเขานะ
อืม สวยมากเลยครับ
ไม่รู้ใครก๊อปใคร
และ และจริงๆ จริงๆ จริงๆ แล้วนกยูงเนี่ยมี layer คือมีชั้นด้วยนะครับ
มันมีหลายชั้นค่ะปีก
คือ คือไม่ได้พิมพ์ ไม่ได้พิมพ์แบบติดกล่อง เพราะว่ามันมีตัวหางนกยูง
เขามีกระพือได้
ที่เป็นสัก สองสาม มิติอะครับ ออกมาตรงนี้สวยดีทีเดียวครับ
ค่ะ อันนี้ก็สำหรับท่านที่คิดว่าอยากจะเลือกอะไรได้นะคะ พวกนี้ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันนี้เหมาะกับการอะไรรู้ไหมจับฉลากนะคะ จับฉลากหรือว่าเอ่อเอาไปให้เด็กๆนะคะ อันนี้เราจะมีไม่เยอะนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใส่กล่องแต่ขอบอกว่ากล่องสวยมาก และในที่สุดเราก็ทราบว่าท่านชอบบอดี้โลชั่นกับเจลอาบน้ำในการใส่กล่องนะคะ
คุณหมอทราบไหมครับว่า Product หรือสินค้าที่คุณหมอเอามาเนี่ยเขาลามปามนะ บางโรงเรียนเนี่ย ซื้อโรงเรียนนะฮะ ซื้อล็อกไว้จัดกิจกรรมวันเด็กด้วย เพราะว่าวันเด็กเนี่ยเขามีวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม คุณหมอรู้ไหมครับ สินค้าพวกนี้เขาก็สามารถที่จะโรงเรียนเขาก็ซื้อไว้แจกเด็กการแสดง เอาไว้ไปให้รางวัลเด็กเนี่ยลามไปถึงเสาร์ที่สองของเดือน
แล้วหมอจะบอกว่าหมอจะให้ท่านดูนวัตกรรมของการห่อของขวัญนะคะ
เดี๋ยวถือให้มา
ตอนนี้ เราใช้ฝอยที่เป็นเส้นหมี่ ปีที่แล้วเราใช้เส้นเล็ก ฝอยที่มีขายในท้องตลาดเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กจำได้ไหมคะ
คือหมายถึงว่าตัด ตัด อ่า
แต่ปีนี้เป็นนวัตกรรมคือมันจะเป็นเส้นหมี่ค่ะ คือมันจะเป็นฝอยละเอียด
คือตัดกระดาษเป็นฝอยละเอียดครับ
ซึ่งดูไฮโซมาก